มาดูการควบคุมการขายใบกระท่อมแล้วก็น้ำต้มกระท่อมนะคะล่าสุดกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมลงนามในประกาศฉบับใหม่ค่ะเป็นการกำหนดข้อห้ามการขายใบกระท่อมและน้ำต้มกระท่อมในรัศมี 1 กิโลเมตรจากสถานศึกษารวมถึงหาบเร่แผงลอยเพื่อหวังจะสกัดเด็กๆและเยาวชนรวมถึงกลุ่มเปราะบางเข้าถึงนะคะผู้ที่ฝ่าฝืนจะถูกปรับ 50,000 บาทค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมลงนามในประกาศกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกำหนดสถานที่วิธีการหรือลักษณะต้องห้ามในการขายใบกระท่อมปี 2568 เพื่อกำหนดสถานที่วิธีการหรือลักษณะต้องห้ามในการขายหลังรัฐบาลได้รับข้อร้องเรียนว่าปัจจุบันมีการขายในลักษณะเร่ขายหรือว่าตั้งแผงลอยขายในที่สาธารณะและตามท้องถนนสาธารณะรวมถึงขายในบริเวณใกล้สถานศึกษาส่งผลให้เด็กเยาวชนกลุ่มเปราะบางสามารถเข้าถึงหรือหาซื้อไปใช้ในทางที่ผิดได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นร่างประกาศใหม่นะคะมีสาระสำคัญก็คือห้ามผู้ใดขายใบกระท่อมและน้ำต้มใบกระท่อมในสถานที่ซึ่งตั้งอยู่ในระยะห่างไม่เกิน 1 กิโลเมตรจากแนวรั้วหรือแนวเขตของสถานศึกษาห้ามผู้ใดขายโดยวิธีการหรือลักษณะการเร่ขายหรือการจัดตั้งแผงลอยประกาศนี้จะมีผลบังคับใช้หลังประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้ว 30 วันและถ้าประกาศใช้แล้วนะคะใครฝ่าฝืนมีโทษปรับ 50,000 บาทตามพระราชบัญญัติพืชกระท่อมปี 2565 ค่ะ